ไม่ให้ตัดต่อภาพบุคคลอื่นนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ถ้าหากมีการตัดต่อแล้วนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ อาจทำให้บุคคลที่เป็นเจ้าของภาพนั้นนะถูกดูหมิ่นเกลียดชัง มันก็เป็นอะไรครับเป็นความผิด ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทั้งที่เป็น FC แฟนคลับที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ เรามาร่ำเรียนกฎหมายและก็การใช้ชีวิต ในสื่อปัจจุบันอย่างหนึ่งครับพี่น้องประชาชนครับ หลายคนก็ใช้สื่อในการดำเนินชีวิต ในการทำมาหากินในการส่งข้อมูลข่าวสาร ไปยังพรรคพวกเพื่อนฝูง วันนี้ผมออกมาให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชน หลายคนอาจไม่เข้าใจ กฎหมายในเมืองไทยนั้นมีการออกกฎหมายตากฎหมายเพื่อให้มีผลบังคับใช้ ไม่ให้มีการละเมิดสิทธิมีความผิดครับ เรื่องนี้เป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้ โดยชัดแจ้งว่าห้ามไม่ให้ตัดต่อภาพบุคคลอื่นนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ถ้าหากมีการตัดต่อแล้วนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ อาจทำให้บุคคลที่เป็นเจ้าของภาพนั้นนะถูกดูหมิ่นเกลียดชัง มันก็เป็นอะไรครับเป็นความคนไม่เข้าใจกดไลค์กดแชร์นะนำภาพถ่ายของผู้นำประเทศ นำภาพถ่ายนายกนายขอนายงอทนายคนนี้ทนายคนนั้นมาทำ มันเป็นการละเมิดคนอื่น ประการแรกว่าคุณมีสิทธิ์อะไรครับ คุณมีสิทธิ์ วันนี้ภาพถ่ายของแต่ละคนของผมเหมือนกันคุณมีสิทธิ์นะครับ คุณจะภาพผมเนี่ยมาตัดต่อ แล้วก็เอาภาพผมเนี่ยมา ประจานไม่ได้ นะคุณมีสิทธิ์ ภาพคนอื่นเนี่ยถ้าหากคุณเอาไปยกยอปอปั้นไม่มีปัญหาแต่คุณตัดต่อภาพอย่างสมมติเอาภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาเฉพาะด้านหน้า คือคอ แล้วก็เอาไปต่อ กับภาพคนหนึ่งนั่งขาย ซึ่งอาจบุคคลประชาชนสามารถเข้าถึงได้ โดยการมีการตัดต่อ เพิ่มเติมภาพคนอื่น นะเอาเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ และอาจทำให้บุคคลที่เป็นเจ้าของภาพนั้นอาจถูกดูหมิ่นเกลียดชังอับอายเนี่ยมีความผิด จำคุกไม่เกิน3 ปีนะครับปรับไม่เกิน 200,000 บาท ถึงแม้ว่าความผิดนี้จะเป็นความผิดอันยอมความได้ ถ้าเขาไม่ยอมความกับคุณล่ะครับ เห็นไหมฮะอย่าไปมือดีนะพี่น้องประชาชนครับ คนตัดต่อภาพพลเอกประยุทธ์ ถูกดูหมิ่นไหม เกลียดชังไหม ตรงนี้ถ้าเขาเสียหายนะครับเขาฟ้องร้องได้ กฎหมายบัญญัติว่าห้ามละเมิด นะห้ามฝ่าฝืนแต่คนทำก็ฝ่าฝืน นะครับบางคนเอาภาพถ่ายคนนั้นคนนี้นะครับมาตัดต่อ ทุกวันมันง่ายครับเทคโนโลยีมันทันสมัย นะตัดต่อทางคอมพิวเตอร์แล้วก็เข้าสู่ Facebook นี่คือเป็นกรณีที่ว่าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ เข้าไปดูไปเห็น นะฮะ ผมว่ามันเป็นเหมาะสมไหมครับ คุณไม่ชอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ชอบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เป็นความส่วนตัวของคุณคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปละเมิดภาพถ่ายของท่านทั้งสองเอามาตัดต่อ แล้วก็เอามาแชร์มาล้อเล่น จริงๆมันเป็นความผิด ผมถามว่าวันนี้ถ้าผมเอาภาพคุณมาครับ มาตัดต่อ นะฮะและก็เป็นตัดต่อในหนังเลสอาและเอาไปลงผิดไหมครับผิดคุณมีสิทธิ์อะไรหรือตัดต่ออย่างอื่น คือไปเป็นกรณีที่ว่าเขามีเอกสิทธิ์ นะเขามีความเป็นส่วนตัวในภาพถ่ายของเขา Facebook เนี่ยนะครับแน่นอนครับทุกคนสามารถสมัครใช้ และก็ต้องยอมรับเงื่อนไขต่างๆใน Facebook ซึ่งเป็นเจ้าของแอป นะฮะว่าคุณต้องอย่างโน้นอย่างนี้ต้องไปละเมิดคนอื่น คุณไปเอาภาพคนอื่นจากเฟซของเขาเนี่ยในฐานะที่คุณเป็นเพื่อนเขาเนี่ย เอาได้ไหมบันทึกได้ไหมเอามาได้ ถ้าคุณเอาบันทึกไว้ดูเล่นไม่เป็นไรถ้าคุณเอาบันทึกไว้แล้วมาตัดต่อภาพเขาไปทางเสียหาย เขาดำเนินคดีได้นะครับ ดำเนินคดีส่วนอาญาแล้ว ได้แล้วยังไม่พอนะครับสามารถฟ้องทางแพ่งได้อีกนะฮะเรื่องนี้พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจหลักนะครับอย่าไปแชร์นะครับ คือถึงแม้ว่าคุณจะรักชอบพอหรือเกลียดชังนักการเมืองคนไหนก็ตามดูแล้วก็กดเลื่อนไป อย่านำภาพคนอื่นมา ตัดต่อ ถ้าเราไม่ตัดต่อเองมีคนตัดต่อแล้วก็อย่าไปแชร์ คือการแชร์คือการกระจายออกไปให้คนอื่นเห็นเนี่ยมันผิดกฎหมาย นะครับวันนี้ผมบอกเลยไปดูใน Facebook ผม นะฮะผมเป็นทนายไม่คนอื่น ทนายตรงไปตรงมาเป็นทนายบ้านๆบ้านนอกเป็นคนจริงใจตรงไปตรงมาเป็นนักการเมือง นะครับ ผมตอแหลไม่เป็นหรอกครับ ผมเป็นคนพูดตรงพูดจริงกูมึงผมใช้ภาษานี่เลยรับไม่ได้มึงไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับกู ก็บอกเลยฮะเพราะว่าเป็นเรื่องของเรา เราจะรักใครชอบใครเป็นสิทธิ์ของเราถ้าคนไหนฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังเห็นไหมฮะวันนี้ผมออกมาพูดเรื่องข้อกฎหมาย ให้พี่น้องได้รับทราบว่าอย่านำภาพคนอื่นมาตัดต่อ ล้อเล่นล้อเลียน ถ้าหากเจ้าของภาพเขาเอาจริงขึ้นมาเนี่ยผิดนะครับ และการที่คุณนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือนำไปลงใน Facebook มีการแชร์ออกไปเนี่ยความผิดมันเกิดทั่วราชอาณาจักรเขาแจ้งความจับที่ไหนก็ได้ นะครับ และเวลาถูกดำเนินคดีมาเนี่ยร้องห่มร้องไห้บางคนเนี่ยเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเขียนมาด่าเขาอย่างงุ้นอย่างนี้ เขาฟ้องมาร้องห่มร้องไห้ ถ้าคุณเนี่ยมีจิตที่ดีพอไม่ต้องมาเขียนในเฟซบุ๊กคนอื่นหรอกครับเขาจะเขียนยังไงจะด่าใครยังไงเป็นเรื่องของเขา คุณไม่ต้องแสเข้ามา ไม่ต้องแสเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอย่างโน้นอย่างนี้เอาตัวเองให้มันรอด ไม่ต้องสอนคนอื่นทนายหลายคนมาสอนผมเนี่ยมึงเอาตัวมึงรอดก่อน มึงเป็นทนายมากี่ปี มึงเอาตัวให้มึงรอด ไม่ต้องมาเสอะมาสอนผมผมบอกฮะผมมีพ่อมีแม่ นะฮะผมถูกอบรมบ่มนิสัยมาพอสมควร นะ กรณีดังกล่าวนี้เป็นกรณีที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าใจหลักคิดถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีไม่มีใครทำเราได้หรอกครับแต่ถ้าเราคิดชั่วคิดอกุศล คุณมีสิทธิ์อะไรครับวันนี้ มีสิทธิ์อะไรที่จะนำเอาภาพบุคคลอื่น มาตัดต่อแล้วไปล้อเล่น ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่คุณล่ะ คุณเสียใจไหม วันนี้ถ้าหากคุณเป็นพ่อแม่ นะครับเป็นเรื่องอะไร ก็ถึงบอกว่าวันนี้ นะครับ เป็นกรณีที่เมื่อกี้ Facebook มาเตือนนะครับก็เป็นไรครับผมใช้คำรุนแรงไปบ้างผมว่า ไม่ให้ใช้คำจะลบออกไปในกรณีที่มีการปลุกปั่น ใช้ถ้อยคำที่เหมาะสมก็เป็นไรครับ คือประเด็นสำคัญวันนี้ที่บอกว่าทำไมต้องเอามาพูดให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหลักกฎหมาย นะฮะ หลัก ที่เขาวางไว้ก็เพื่อป้องกันสิทธิเสรีภาพ คุ้มครองของบุคคลแต่ละคน นะดังนั้นกฎหมายออกมาเนี่ยคุ้มครองสิทธิพี่น้องประชาชน ทุกคน นะฮะเพื่อให้ทุกคนนั้นได้รับการคุ้มครองรับรองสิทธิ์ ดังนั้นการที่คุณเป็นประชาชนคนหนึ่ง การที่นักการเมืองคนหนึ่งเป็นผู้นำประเทศ แม้เขาจะเป็นผู้นำประเทศที่เป็นบุคคลสาธารณะ ในการรับใช้พี่น้องประชาชนแต่คุณไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์นำภาพถ่ายพลเอกประยุทธ์เนี่ย มาล้อเล่นไอ้นักกฎหมายส้นตีนทั้งหลายแหละผมบอกเลยนะ ผมบอกชี้หน้าเลยนะฮะ ถ้ามึงเป็นนักกฎหมายอย่างมั่มหมาอย่างนี้นะผมบอกมึงเลยนะ ถ้ามึงความคิดยังชั่วๆอย่างเงี้ย มึงฉีกใบอนุญาตว่าความมึงทิ้งเลย เพราะอะไรครับ มึงเคยคิดบ้างไหมว่าการที่ผู้นำประเทศ การที่พ่อแม่มึงเนี่ย นะฮะถ้าหากถูกล้อเลียนมึงโกรธไหม โกรธ แล้วมึงเป็นนักกฎหมายทนายความเนี่ยมึงสามารถทำได้ไหม มึงทำได้แต่มันฝ่าฝืนกฎหมายมันผิดกฎหมาย อย่าบังอาจอย่าเสอะนะครับ แล้วนำเรื่องที่ไม่ถูกต้องเนี่ย มาพาประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เขาไม่รู้กฎหมายทำตามมึง นะมึงเปลี่ยนนิสัยได้แล้ว นะผมพูดไม่สุภาพหรอก มึงทนายส้นตีน นักกฎหมายส้นตีน บอกเลย มึงเอากฎหมายมาทำให้ประชาชนนี่ไขว้เขวได้ยังไง จริงไหมครับพี่น้องมันผิดกฎหมายอ่ะ เมื่อผิดกฎหมายเราต้องไม่ฝ่าฝืนกฎหมาย พี่น้องเช่นเดียวกันครับวันนี้ถ้าฟังคลิปผมอยู่ เราต้องเข้าใจหลักนะครับหลักนั้นคือหลักการข้อห้ามข้อบังคับ เขาห้ามฝ่าฝืนเราต้องไม่ฝ่าฝืน วันนี้ถ้าหากเราถูกฝ่าฝืน ถูกตัดต่อภาพถ่าย เอาภาพถ่ายเราไปใส่ และไปประจาน และไปล้อเลียนเราโกรธไหมครับ ถามแค่นี้ก่อนโกรธมันก็เป็นกฎหมาย ดังนั้นคือสิ่งที่คนที่เป็นนักกฎหมายทนายความ เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง แล้วก็อยู่ฝากฝั่งตรงข้ามรัฐบาล เอาภาพผู้นำรัฐบาล เอาภาพถ่ายคนอื่นมาล้อเล่นเนี่ยผิดหลักครับ และผิดหลักกฎหมายด้วย ฝ่าฝืนต่อกฎหมายด้วยมีความผิดด้วย ไปดูนะพี่น้องครับใน Facebook ผมเนี่ย ข้อกฎหมายเนี่ยมาตรา 16 เขียนได้ชัดเจน และมันเป็นละเมิด 420 ด้วยตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ดังนั้นวันนี้ออกมาพูดอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เป็น FC แฟนคลับ และคนทั่วไปได้ฟังและเข้าใจหลัก เราต้องไม่ละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น นะฮะเราต้องไม่นำภาพคนอื่นมาตัดต่อ เอาไปล้อเล่นเอาไปล้อเลียน เพื่อให้เกิดความสะใจของตัวเอง หรือสะใจพรรคพวกเพื่อนฝูง ดังนั้นพี่น้องครับผมก็ออกมาพูดมาคุยกับประชาชนในกรณีที่มีคนหลายคนนำภาพถ่ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคนที่ผมชื่นชอบคนหนึ่งนะท่านอาจจะไม่ได้เก่งไม่ดีเลิศประเสริฐศรีแต่ผมมองว่าท่านน่ะก็มีความดีที่ทำเพื่อชาติบ้านเมือง วันนี้การที่คุณเป็นนักกฎหมายทนายความ หรือเป็นนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามแล้วนำภาพถ่ายผู้นำประเทศเนี่ยมาตัดต่อเอามาล้อเล่นเนี่ยผมว่าไม่เหมาะสม ไม่ควรนะครับใครรู้ตัวก็คิดเอง และก็นักกฎหมายทนายความด้วยกันอย่าเสอะมาสอนผม มึงสอนลูกมึงให้เก่งก่อน นะกูเอาตัวรอดได้ และกูสามารถยืนอยู่บนสังคมได้ ด้วยความจริงใจตรงไปตรงมา และก็รักศรัทธาในความดี พร้อมที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนในส่วนที่จงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง ไอ้พวกที่คิดลบคิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองเนี่ยผมไม่คุยไม่เสวนาด้วยครับพี่น้องนี่คือผม และมึงเป็นทนายความมึงเอาตัวมึงให้รอดก่อน นะมึงทำมาหาแดกทำมาหากินให้มันรอดค่อยมาสอนคนอื่นนะฮะไม่ต้องบอกคนอื่นหรอก เขามีพ่อมีแม่เขามีญาติพี่น้องเขามีลูกมีเมียนะครับสามารถเอาตัวรอดได้ ผมเอาตัวรอดได้นะก็ฝากไว้ครับเอาตัวเองให้รอดก่อน นะครับก็ฟังคลิปผมแล้วถ้าหากเกิดประเทียงปัญญาก็ช่วยแชร์ออกไป สิ่งที่ผมพูดวันนี้เป็นจากใจจริงผมไม่ใช่คนมาเสแสร้งอะไรนะเป็นทนายบ้านนอกๆคนหนึ่งทนายบ้านๆแต่มีความจริงใจกับพี่น้องประชาชนสิ่งไหนที่มันผิดกฎหมายก็เอามาบอกมาพูดมาเล่ามากล่าว พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ออกมาพูดมาคุยในฐานะนักกฎหมายทนายความและนักการเมือง ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ เป็นไรวะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุดหายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาที ทุกลมหายใจ ที่มี ไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป